มาจ้ะทุกคนคลิปนี้เอาสูตรหาเงินเดือนละแสนที่ป๊อปทำทุกเดือนมาบอกแกะออกมาเป็นสูตรให้ทุกคนเลยเพราะฉะนั้น แชร์แล้วก็พิมพ์ขอบคุณค่ะ เอาด้วยค่ะแบบนี้ <laughs> พิมพ์ถ้าคุณอยากได้เดือนละแสนพิมพ์คำนี้เดือนละแสนแบบนี้ เชื่อสิเดี๋ยวมันจะมาง่ายขึ้นทันทีแล้วทำตามนี้ค่ะทุกเดือนมันจะวนลูปแค่นี้แหละเพียงแต่ว่าป๊อปเอาสูตรใหญ่ๆหลักใหญ่ๆมาไอตัวย่อยๆเนี่ยคุณอาจจะไม่ใช่ได้แสนนะเดือนนี้ แต่คุณต้องสตาร์ทการทำตั้งแต่เดือนนี้ค่ะเพราะอะไร เพราะพอมันถึงเวลาค่ะพอมันเริ่มมันทำงานมันถึงเวลา มันจะ เฮ้ย ถึงแล้ว ได้แล้วไง อารมณ์แบบเนี้ยคุณเก็ตว่า <laughs> เพราะฉะนั้นพิมพ์เดือนละแสนแบบนี้โอเคป่ะ เล่าให้ฟังก่อนตอนที่บ๊อบได้เดือนละแสนเดือนแรก กับงาน digital product อันนั้นก็คือ งานที่ทำให้บ๊อบได้เดือนละแสนก็คืองานฟอนต์ค่ะทำฟอนต์ขายเมื่อ7ปีที่แล้วนะ เสร็จแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ get ว่าอ๋อ จริงๆมันก็แค่นี้เองนะ มันก็แค่นั้นจริงๆซึ่ง สรุปสูตรมาให้ไม่ว่าคุณจะทำสินค้าตัวไหนมันก็สูตรเดียวกันหมดคุณเอาสูตรเดียวนี้ไปค่ะเพราะฉะนั้นแชร์เก็บไว้แชร์ไปหา เพื่อนแชร์ใครที่คุณอยากให้เขามีรายได้อันเนี้ยคุณแชร์ไปแล้วมาทำด้วยกันค่ะป๊อปแกะสูตรของตัวเองมาให้ดูหลักๆมันมีทั้งหมด4ข้อหลักๆซึ่งเดี๋ยวขอขยายให้ก่อน ฟืบ มันจะไม่ไปไหนเลยมันวนอยู่แค่นี้ค่ะข้อแรกก่อนค่ะข้อแรกค่ะ คุณจะต้องมีสินค้าก่อน หลายคนน่ะคุณอยากจะมีรายได้อะ แต่ คำถามคือมันจะไม่มีรายได้ค่ะถ้าคุณไม่มี product ของคุณน่ะคืออะไรอะไรที่คุณจะเอาไปแลกคุณเอาทำ product ทำสินค้า1ชิ้นไปแลกกับเงินหรือสินค้าคุณคือบริการไปแลกกับเงิน เพราะฉะนั้นต้องกลับมาสิ่งแรกก่อน ไอ้ที่จะทำเงินแสนของคุณน่ะสินค้าตัวนั้นน่ะคืออะไร หาให้เจอก่อนค่ะ กลับไปที่ จะทำอะไรก่อน product สินค้าจะขายอะไรอะไรที่จะเป็นตัวทำ อะไรที่เป็นตัวแลกกับเงินให้คุณได้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำคัญมากนะคะ mark เอาไว้เลยจริงมันไม่ได้จำเป็นว่าเอ้ยคุณต้องมาทำคอร์สเหมือนบ๊อบหรือเปล่า หรือ ทำอะไร กลับไปที่เดิมจุดเริ่มต้นก็คือหาให้เจอค่ะว่า passion หรือว่างานที่คุณถนัดงานที่คุณอยากแบบคุณกำลัง happy อ่ะคุณกำลังอยากรู้คุณกำลังแบบตอนนี้อยากลุย digital product สักหนึ่งอย่างคุณก็ต้องหาให้เจอว่า digital product ของคุณน่ะที่คุณจะเอามาลุยอะค่ะมันคืออะไรคุณจะทำฟอนต์ไหมหรือคุณจะไปลุยที่ Etsy คุณจะขายที่ Etsy ให้ได้เดือนละแสน คุณอย่าเพิ่งไปดูอีเดือนละแสนว่ามันต้องไปขายอะไรแล้วมันเดือนละแสนคุณจะต้องเริ่มจากว่า product ที่คุณอยากจะทำแล้วคุณอยู่กับมันได้นานน่ะคุณอยู่กับมันอย่างน้อย6เดือนปีนึงได้อ่ะมันคือ product อะไร เพราะมันจะไม่ใช่ทำเดือนแรกแล้วคุณได้เลยค่ะมันแต่ว่ามันจะค่อยๆขึ้น มันต้องใช้เวลาอาจจะ3เดือน6เดือนแล้วแต่ ไปหาอันนี้มาก่อนพอได้ product มาเสร็จ step ถัดไปคือการผลิตค่ะ step ของการผลิตสินค้าค่ะไอตัวทำเงินน่ะไอที่คุณจะเอามาแลกให้มันได้เงินแสนน่ะ อันนั้นน่ะมันคืออะไร ต้องไปทำมันขึ้นมาก่อนไปผลิตมันขึ้นมาก่อนค่ะและอันเนี้ยเป็นอย่างที่บ๊อบจะบอกว่าทุกอย่างคุณไม่ต้องรอ perfect ไม่ต้องรอแบบเป๊ะไม่ต้องรอแบบเก่งไม่ต้องรอสวยทำได้เลย ฝึกไปขายไปค่ะเนี่ย ยุคนี้ก็ใช้ AI บวกทักษะที่คุณมีแล้วก็ไปทำไฟล์ขายเริ่มต้นออกไปก่อน มันอาจจะยังไม่ใช่มาถึงปึ้งแล้วเดือนแรกคุณได้แสนเลยแต่มันคือ step เริ่มต้นที่มันจะพาคุณไปทำให้ได้เดือนละแสนอันนี้จากประสบการณ์ที่บ๊อบทำฟอนต์ค่ะ แต่บอกเลยว่า งานดิจิตอลนะคะ ค่าขายงานดิจิตอลขายไฟล์แบบบนแพลตฟอร์มเว็บไซต์ก็ต้องใช้เวลาในการเติบโต แต่ถ้ามาขายแบบ อย่างที่บ๊อบทำอ่ะก็คือขายความรู้ขายเทคนิค ทำช่องของตัวเอง ขายสื่อพวกเนี้ยมันก็จะเป็นเลเวลของการทำเงินอีกแบบหนึ่ง มันรับเงินสดอ่ะเอางี้เงินโอนเข้าบัญชีกับถ้าเป็น Etsy ก็คือต้องรอแพลตฟอร์มโอนเงินให้ ความต่างมันจะไม่เหมือนกัน การทำงานจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกให้ถูกค่ะเลือกแล้วก็ลงมือผลิตสินค้าจำไว้ว่ามันจะไม่มีเงินเข้ามาเลยถ้าคุณไม่มีสินค้าอย่างเช่นอยากทำช่องเหมือนครูอะ รู้ว่าโซเชียลมีเดียทำเงินได้อยากทำช่องแล้วคุณกระโดดไปทำช่องอย่างเดียว ทำได้ค่ะแต่แค่มันจะไม่มีเงินเข้ามาคุณอาจจะต้องคิด step ถัดไปว่าคุณทำช่องแล้วคุณจะทำยังไงให้มันได้เงินกลับมา product ของคุณที่คุณจะเอาไปแลกกับเงินน่ะบางคนขายความถนัดบางคนขาย service รับทำรับดูแลเพจรับทำ content อย่างเงี้ยอันเนี้ยแหละคือ product หรือถ้าคุณจะไปสายขายไฟล์ไป Etsy จะทำอะไรขายที่ Etsy นั่นแหละ แล้วก็ลงมือทำซะ ข้อ2คือผลิตค่ะ ผลิตเรียนรู้ให้ไว ผลิตให้เร็วค่ะ ยิ่งเร็วยิ่งดี มันจะยิ่งเห็นผลลัพธ์ชัด เห็นไวแล้วเราก็ปรับตัวค่ะ ข้อ3 พอคุณมีสินค้าแล้ว step ถัดไปค่ะ คุณต้องขายให้เป็น ไม่ว่าคุณจะขายอะไร ไม่ว่าคุณจะขายบนแพลตฟอร์มบน Etsy อ่ะ คุณก็ต้องขายให้เป็นน่ะ คือถ้าคุณจะไปแบบดุมๆลงเลย มันขายได้แหละ แต่มันต้องใช้เวลา เชื่อบ๊อบอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าคุณมีทักษะการขายทักษะเนี่ยค่ะ ทักษะการขายเนี่ย ต่อให้คุณมีไม้จิ้มฟันคุณก็ขายได้ ทักษะไหนก็ไม่เท่าค่ะ เท่ากับทักษะการตลาดการขาย เพราะฉะนั้น เรียนรู้ค่ะ จะมาถึงจุดเนี้ยบ๊อบเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าขายบ๊อบเป็นคนหนึ่งที่ไม่เก่งการตลาดเลย เราเป็นคนหนึ่งที่ทำงานฟรีตลอด ตอนสมัยเรียนทำโลโก้ ทำออกแบบอะ ไม่กล้าบอกราคา ไม่กล้าแบบ ไม่กล้ากด ไม่กล้าแบบว่า ไม่กล้าชาร์จอะ เอางี้ สุดท้ายก็ไม่ได้เงินค่ะ ที่ไม่ได้เงินไม่ได้อยู่ที่คนที่เขาเอางานมาให้คุณนะ มันผิดที่คุณไม่กล้าบอกเขาว่าเราคิดราคานะ คุณยังค่าตัวคุณยังไม่กล้าตั้งราคาเลย คุณก็ไม่ต้องคิดว่าคุณจะได้เงิน โอเคปะ นี่แหละมันคือสิ่งที่บ๊อบได้มา ได้เรียนรู้มา อ๋อ คนที่ทำงานไม่เก่ง ฝีมือไม่ดี แต่ขายโคตรเก่ง ทำอะไรก็ขายได้ งานง่อยๆก็ขายได้ ได้เปรียบ ถ้าคุณเก่งการตลาดค่ะ คุณจะได้เปรียบเยอะมาก คนที่ไม่เก่งการตลาดจะตกเป็นเหยื่อ marketing ตลอด จำไว้ เพราะว่าเราเป็นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเทคนิคการขาย คุณจะขายอะไร ขายที่ไหนคะ คุณก็ไปฝึก ไปศึกษาให้ดีว่า ถ้าจะขาย Etsy มันก็มี Marketing Etsy ถ้าจะขายบนโซเชียลมีเดีย มันก็มี Marketing ของโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นฝึกค่ะ แต่ละอย่างไม่เหมือนกัน แค่ต้องเรียนรู้ แม้ของจะดีแค่ไหน ถ้าไม่รู้จักป้ายยาก็ไม่มีคนซื้อ จริง จริงมากๆ เพราะฉะนั้น Etsy Marketing Magnet 2025 ค่ะ คอร์สนี้ดีมากๆ สำหรับ คือปกติเป็นคนไม่กล้าพูดของตัวเองว่าของตัวเองดีอะ แต่คอร์สนี้คือแบบ มันเป็นคอร์สเดียวที่อยากจะบอกว่า คุณลงเถอะคอร์สเนี้ย คอร์สเดียว Etsy Marketing Magnet 2025 แล้วคุณไม่ต้องไปเรียน marketing ที่ไหนอีกเลย แล้วคุณก็ทำวนทำร้านของคุณน่ะ วนทำไปอะ คุณจะเปิดอีก10ร้านคุณก็ใช้เทคนิคเดียวกัน คุ้มที่สุด ในบรรดาการเรียนทั้งหมด ถ้าคุณอยากจะขายของที่ Etsy อ่ะคุณไม่รู้จะเริ่มยังไง หรือคุณขายไปแล้วขายไม่ได้สักที มันต้องมีจุดไหนสักจุดหนึ่งที่คุณพลาดค่ะ แล้วก็มาค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ที่คอร์ส ตอนนี้ยังราคาโปรอยู่นะคะ Etsy Marketing Magnet 2025 ทักไปที่ Line @Krupop ค่ะ แล้วก็บอกว่าขอคอร์ส Etsy Marketing กล้าการันตีว่ามันลึกมาก ดีมาก คุ้ม ถัดไป พอคุณเริ่มลงขาย ก็วางแผน แล้วก็ทำการตลาดค่ะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเก่งขึ้น ข้อ4คือทำทั้งหมดนั้นน่ะซ้ำ ทำข้อ1 2 3 4ค่ะ ทำซ้ำค่ะ พอคุณทำซ้ำมันได้ผลลัพธ์เท่าเดิม คุณจะเริ่มมั่นใจค่ะ ทำอีกรอบนึง แล้วมันได้อีก คุณก็จะเริ่มมั่นใจ คราวนี้มันไม่หนีไปไหนละ เบสิกพื้นฐานมาตรฐานรายได้ของคุณ มันจะอยู่ที่ความเชื่อมั่นของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นลุยค่ะทุกคน ทำเอาสูตร อันนี้คือสูตรที่ป๊อปแกะของตัวเองมาเลย มันจริงๆหลักใหญ่มันมีแค่นี้แหละ แค่ detail ในแต่ละข้อของแต่ละคนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นไป รายได้เดือนละแสนบอกเลยว่าไม่ได้ยากนะคะ ในยุคนี้มีตัวช่วย มีผู้ช่วย มีโอ้ยเยอะมาก เหลือแค่คุณลงมือทำเท่านั้น ถ้าอยากได้เดือนละแสน พิมพ์เดือนละแสนค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณมาก ส่วน Etsy Marketing Magnet 2025 ยังโปรอยู่นะคะ บอกเลยว่า ลงซะ ไม่มีอะไรจะคุ้มกว่านี้แล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย